อะ นี่มัน สัตว์วิญญาณ
สายเลือดของจินตันมีพลังของสัตว์วิญญาณโบราณอยู่แล้ว หัวใจเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้ปลุกพลังนั้นขึ้นมา
ตอนนี้เจ้าเก่งขึ้นมากเลยนะจินตัน
การวิวัฒนาการของจินตันจะช่วยเจ้าได้มาก แม้แต่บรรพบุรุษแห่งวรยุทธ์ก็ยังลำบากกับเปลวเพลิงของมัน
ครั้งนี้โชคดีจริงๆ ด้วยจินตันจะรับมือกับบุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น เฮ้อ ที่นี่มัน
ในที่สุดเจ้าก็ตื่น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าน่ะ อยู่ดีๆก็หยุดนิ่ง ทำพวกเราตกใจหมดเลย
อ๋อ ข้าแค่ขัดเกลาหัวใจเพลิงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ แต่เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
พี่พญาอสรพิษแดง ขณะที่ท่านกำลังจ้องพวกเราอยู่ จู่ๆเราก็มาโผล่ที่นี่ น่าจะเป็นเจ้าสำนักส่งเรามา
โอ้ ไม่นะ มีสัตว์อสูร
สัตว์อสูร พวกเราก็เป็นสัตว์อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่สัตว์อสูรทั่วไป
กลิ่นอายนี้เป็นระดับบรรพบุรุษแห่งวรยุทธ์ แถมยังมีเยอะด้วย
ข้ารู้นี่คือภาพลวงตาของสระเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนบุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวจะหมดความอดทนและกำลังจะเล่นกับเราแล้ว มันมาแล้ว
สัตว์อสูรจากนรกไม่ใช่เหรอ ทำไมองค์ชายหลี่หัวถึงใช้พวกมันได้
หยุดถามแล้วหนีเร็วเข้า ขนาดเตรียมการไว้ขนาดนี้ วิธีของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวล้ำลึกยิ่งนัก สัตว์อสูรพวกนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในแผนของเขาเท่านั้น
สัตว์อสูรจากนรกมากขนาดนี้ เราจะจัดการเขาได้ยังไง
เราไม่จำเป็นต้องสู้ เข้าไปลึกกว่านี้ก่อน ถ้าเจอสมบัติเมื่อไหร่ ค่อยจัดการเขา
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ